โลโลทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เยมมาตาม channel ผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Car Parking กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาเล่นเป็นชายคนหนึ่งนะครับกับบริการของเขานะครับผมนี่บริการ 24 ชั่วโมงนะครับวัยรุ่นสร้างตัวเนี่ยก็เป็นรถแบบว่ารถสไลด์นะครับผมก็จะบริการลูกค้าที่แบบว่ารถมีปัญหาสตาร์ทไม่ติดหรือว่าอยากจะเอาไปแต่งที่ร้านอะไรอย่างเงี้ยนะผมก็จะไปรับถึงที่เลยนะครับผมมีลูกค้าโทรมาพอดีเลยฮัลโหลสวัสดีครับได้เลยครับพี่เอาละครับงานแรกของเรามาแล้วนะครับผมเราจะต้องไปรับลูกค้านะครับผมเดี๋ยวขอดูแผนที่หน่อย โอ้ไม่ไกลไม่ไกลนะครับผมเราจะต้องไป รับลูกค้านะครับรู้สึกว่าลูกค้าจะเกิดอุบัติเหตุนะครับผมเดี๋ยวเปิดไซเรนด้วยเลยนะฮะ เปิดไซเรนด้วยนะครับผมโอ้โหเดี๋ยว <laughs> รถแรงเกินไปแล้วพี่ รถอย่างแรงนะครับผมเป็นรถสไลด์ที่แรงที่สุดในโลกนะครับ แล้วก็รถสไลด์คันนี้นี่ผมไม่ได้ซื้อมาแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าได้มาฟรีเนี่ยจาก FC ตอนไลฟ์สดนั่นเองนะครับผมเฮ้ยโอ้นั่นมันแลมโบกินี่นี่ว่า มาแล้วครับคุณลูกค้า เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยเฮ้ยนี่มันยามาตั้มนี่ว่าอุ้ยต้องขอถ่ายรูปกับยามาตั้มแล้วพี่ยามาตั้มตัวจริงป่ะครับตัวจริงดิน้องมีตัวปลอมด้วยเหรอน้องผมเจอตัวปลอมบ่อยมากเลยครับช่วงเนี้ยตัวจริงพี่ต้องหัวโล้นนะอ๋อจริงเหรอครับตัวจริงต้องใหญ่ด้วยใหญ่9 นิ้วด้วยนะ โอ้สุดยอดเลยครับพี่ผมขอถ่ายรูปหน่อยนะครับ3 4แชะแล้วไม่ทราบว่าคุณลูกค้าเป็นอะไรครับเนี่ยรถมันบั๊กกับน้องติดเสาเนี่ยออกไม่ได้ <laughs> ได้เลยครับเดี๋ยวผมจะเอาออกให้นะคุณลูกค้าครับ มาครับทุกคนเราจะต้อง ดันรถลูกค้านะครับผมออกให้ลูกค้าสักนิดนึงนะ มาปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ใส่เกียร์ แล้วก็ดัน ดันไป ดันได้ไหม โอ้โหดันไม่ได้ครับแลมโบทำไมมันหนักจังวะ <laughs> รถคุณลูกค้าทำไมหนักจังเลย เดี๋ยวผมดันให้เดี๋ยวผมดันให้ ปึ๊บปั๊บ ชนไปเลยครับ ตุ้ม เรียบร้อยออกยัง ออกยัง น่าจะออกแล้วเดี๋ยวอีกทีนึงอีกทีนึง อีกทีนึงออกเลย มาครับ ตุ้ม นี่ พัง รถลูกค้ากูพังนั่น <laughs> โอ้ยน้องนี่มาช่วยหรือมาซ้ำเติมพี่วะเนี่ย มาช่วยครับพี่ โอ้ช่วยยังไงวะเนี่ยเดี๋ยว <laughs> รถติดเลยโอ้ my god เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เราจะพยายามออกให้ได้นะครับผม <laughs> ออกไม่ได้ เดินหน้าถอยหลังยังไงก็ไม่ได้ โอ้เดี๋ยวกดตรงนี้แล้วกัน นี่ โอเคออกได้แล้วเรียบร้อย ชวบ เป็นไงบ้างครับพี่ยามาตั้มดีมากน้อง ขอบใจมากดูรถพี่นี่แบบว่า เอ๊ะทำไมพี่มองเห็นว่ามันพังนะน้องทำไมอีกคนเห็นไม่พังวะในมุมมองของเรารู้สึกว่ารถจะไม่พังนะครับผมแต่มุมมองของพี่ยามาตั้มนี่แบบว่ารถนี่หน้ายุบไปเลยนะครับผม หน้าไม่ได้ยุบอย่างเดียวหน้าหลังคายุบด้วยนะครับผมโอ้โหแน่นอนเอ๊ะน้องรถพี่มันน่าจะขับไม่ได้แล้วอะช่วยลากให้พี่หน่อยได้เปล่าโอ้ยได้เลยครับพี่ยามาตั้มโอ้พี่นี่ผมที่ FC พี่เลยนะผมเพิ่งเจอตัวจริงโอ้ยขอถ่ายรูปหน่อย มึงถ่ายรูปรอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยไปเดี๋ยวผมจะ พารถพี่ไปส่งที่อู่ซ่อมรถให้นะครับ ชึบ อ้าวแล้วยังไงต่อ ผมต้องไปขับคันนู้นป่ะวะ เดี๋ยวก่อนนะ ลองดูก่อนโอเค เดี๋ยวเราต้องขับขึ้นไปนะครับ ขับขึ้นไม่ได้อ่ะ ถอยหลังแป๊บนึง ถอยหลังแป๊บนึง ทำไมล้อมันฟรีอย่างนี้ล่ะ สงสัยเครื่องพังนะผมรถเหมือนวิ่งไม่ออก อ่ะเดี๋ยวเรามาถอยแล้วก็เอาขึ้นตรงนี้เลยละกันนะครับผมยังไงซะก็ต้องขอขอบคุณรถจาก FC ด้วยนะครับที่โดเนทรถกันมาให้ใช้นะครับผม ปึ๊บ โอเคโหลดเรียบร้อย ไปครับคุณลูกค้าอ้าว engine damage อีกรถกู <laughs> รถสไลด์จะพัง <laughs> เดี๋ยวดูแผนที่ก่อน ร้านซ่อมรถอยู่ไหนใกล้ที่สุดนะครับใกล้ที่สุดอยู่ตรงนี้นะครับผมไปทุกคน ได้เวลาลากแลมโบไปซ่อมแล้วทุกคนครับไปครับพี่ยามาตั้มเดี๋ยวผมจะพาไปส่งนะครับ ไป เดี๋ยวไปครับทุกคน เดี๋ยวเราจะพารถพี่ยามาตั้มนะครับผมไปที่อู่ที่ใกล้ที่สุดนะครับผม ไปครับยิงยาว อย่าไปอย่าไป เปิดไซเรนด้วย ฉุกเฉินฉุกเฉิน ไปครับยิงยาวไปครับผม <laughs> หวังว่าจะไม่ล่วงรถอีกนะ ดู เสียวมันล่วงรถยังไงไม่รู้อ่ะ ไปครับบริการประทับใจแน่นอนครับบอกเลยนะ เราก็เป็นแบบว่า คนนะครับคอยที่จะแบบว่าบริการลูกค้านะครับผมสไลด์ถึงที่นะไม่ว่าจะเป็นรถเสียสตาร์ทไม่ติดอะไรเงี้ยนะครับ เราก็จะไปสไลด์ให้ถึงที่เลยนะครับผม ไปครับยาวไปเดี๋ยวเราจะไปกันที่อู่ที่ใกล้ที่สุดนะครับผม น่าจะแถวๆนี้แหละตรงนี้ปะ เออตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โอเคครับ มา ให้อู่นี้ปะวะ อู่นี้แหละอู่นี้แหละ เดี๋ยวผมจะถอยหลังนะครับผม ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง ถอยหลังไปครับแล้วก็ เอารถลงตรงนี้แหละปึ๊บเรียบร้อย รถหาย <laughs> วางรถแล้วรถหายพี่ยามาตั้มหายไปไหนวะเนี่ยมาโผล่ตรงนี้ได้ไงไม่รู้ว่ะ <laughs> มาโผล่ข้างนอกน้องขอบใจมากๆเลยนะ โอ้ไม่เป็นไรอะพี่ค่าเสียหายเท่าไหร่ค่าเสียหายผมไม่คิดพี่ผม FC พี่นี่เดี๋ยวผมซ่อมรถให้พี่ฟรีเลยนี่มานี่มานี่ เดี๋ยวเราจะไปซ่อมรถให้พี่ยามาตั้มก่อนนะครับผมแล้วเข้ารถยังไงวะเนี่ย พี่ยามาตั้มรถพี่บั๊กหรือเปล่า <laughs> เข้ารถไม่ได้ เอาจริงดิเนี่ย นี่เขาได้แล้วเขาได้แล้ว เอารถไปซ่อมให้พี่แกก่อนนะครับผม ยังมาติดรถสไลด์ตรงนี้อีกคุณโต อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว เอารถขึ้นเอารถมาซ่อมให้พี่ยามาตั้มสักนิดนึงนะครับผมเจอคนดังทั้งทีเนี่ย ตัวปลอมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่คิดว่าน่าจะเป็นตัวจริงนะเพราะว่าเสียงเขาคุ้นๆนะครับผม <laughs> เดี๋ยวขึ้นรถไม่ได้อีกแล้ว โอเคมา ขึ้นรถขึ้นรถ ขึ้นรถบางงั้นเดี๋ยวเอารถขึ้นลิฟต์ เอาลิฟต์ขึ้นรถเอารถขึ้นลิฟต์เดี๋ยวก่อน ขึ้นไม่ได้ บอกไว้ก่อนเลยผมเพิ่งเคยมาครั้งแรกเลยครับผมอาจจะเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่เนี่ยเอ้าไอ้นั่นมันขึ้นไปแล้วอะ โอ้ยตาย ผมซ่อมตรงข้างล่างแล้วกันเนาะ โอเคเอารถมาซ่อมให้พี่ยามาตั้มนะครับผม แล้วก็ถอยไปคืนแกนะครับ นี่ โอเคครับปึ๊บเสร็จแล้วครับพี่ยามาตั้มโอ้โหรถพี่นี่แบบว่าดูสวยงามมากเลยนะพี่โอ้แน่นอนนะน้องโอกาสหน้าก็ใช้บริการผมได้เลยนะครับพี่ยามาตั้มครับขอบใจมากๆนะนึกว่าจะมาไม่ได้ซะแล้ว เดี๋ยวบักเดี๋ยวคืนไม่ได้อยู่งั้นแหละแล้วนี่พี่ยามาตั้มไปไหนต่อครับเนี่ยก็ว่าจะเอารถไปล้างสักหน่อยนะเอ้ยผมไปด้วยดิพี่ผมอยากนั่งแลมโบโอ้โหได้เลย ไม่มีปัญหาเดี๋ยวพี่จะพาซิ่ง ว่าแต่ขึ้นรถยังไง มัน คันนี้มันขึ้นยากเหลือเกิน นี่ ขึ้นรถพี่ผมไปด้วย เดี๋ยวพี่รอผมแป๊บนึงผมหาทางขึ้นอยู่ นี่ขึ้นอย่างนี้โอเคตามพี่มานะน้อง ไปครับ เดี๋ยวเราก็จะ ไปกับพี่ยามาตั้มเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> พี่ยามาตั้ม หน้ารถพี่ทำไมบุบอย่างนี้ <laughs> พี่ต้องเอาไปซ่อมอีกรอบแล้วเหรอพี่นะ พี่เอ้า <laughs> รถสไลด์มาขวาง โอเคนี่ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ เอามาซ่อมอีกรอบดิ โอเคซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับผม warp มาถนนเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวเราจะไปกันที่ร้านล้างรถด้านบนนะครับผม ไปยิงยาว แลมโบโคตรแรงครับ แลมโบวิ่ง100 กว่าครับผมไปเดี๋ยวไป เอ๊ะของจริงมันต้องแรงกว่านี้สิ อันนี้ก็ต้องขอบคุณแลมโบจากร้านเจมส์กาลาช็อปด้วยนะครับผม นี่โอ้วิ่ง200 กว่านะครับ โอ้พี่ยามาตั้มโคตรแรงเลยพี่ คนดูอาจจะงงเนาะ อะไรวะคนไหนยามาตั้มอะไรอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> เอ้ยเอ้ยเสาไฟเสาไฟพี่เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ทำไมพี่ขับรถแย่ขนาดนี้ เอ้ายามาตั้มของแท้อะน้อง ของแท้มันต้องแหกแบบนี้เลยน้องเอ้ย <laughs> เดี๋ยว ขับรถไปไหน ขับรถผิดทาง ร้านล้างรถอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ยน้องทำไมไม่เตือนพี่บ้างเลยวะเนี่ยมาผิดทางเนี่ยโธ่ <laughs> โอ้ยตลกตัวเองว่ะทุกคน พากไปขำไปนะทุกคนนะ ตอนนี้ก็มานั่งรถเล่นกับพี่ยามาตั้มนะครับผมนะหลายๆคนก็ชอบถามผมว่าพี่ตัวจริงหรือเปล่านะครับ ถ้าผมตัวจริงนะผมก็จะเปิดไมค์พูดนะครับหรือบางทีอาจจะไม่ได้เปิดไมค์พูดนะครับเพราะว่าไม่ได้ต่อไมค์ไว้อะไรเงี้ยเหมือนตอน live stream นะ ถ้าเกิดว่าตัวจริงนี่ตัวจริงจะหล่อนะครับผม <laughs> ดูแผนที่ดิ อุ้ยเลยแล้วอุ้ยอุ้ยพี่ยามาตั้มเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวผมยังไม่อยากตาย <laughs> เกือบไปแล้ว เกือบแหกโค้งตายไปแล้วเนี่ยครับผม คิดถูกคิดผิดมาเนี่ยมากับพี่ยามาตั้มเนี่ย เหมือนจะคิดผิดซะด้วยนะตอนนี้ไปฮะเดี๋ยวไปกันที่ร้าน car wash นะครับผม หรือว่าร้านล้างรถนั่นเองนะครับ นี่ตรงนี้ แวบ เจอคนดังทั้งทีมานั่งรถเล่นกับคนดังสักนิดนึงนะครับผม รถมาล้าง แลมโบแลมโบ จวบ เป็นร้านล้างรถที่ล้างได้โคตรเร็วเนี่ยครับผม นี่ สุดยอดสวยงามเหมือนเดิมนะฮะ โอ้พี่รถพี่โคตรสวยเลย โอ้มันแน่นอนอยู่แล้วน้อง คนดูก็คงจะงงนะมึงคุยคนเดียวทำไม <laughs> มึงคุยกับใครมึงคุยคนเดียวด้วยเหรอ พี่ไปส่งผมหน่อยเดี๋ยวผมจะไปรับลูกค้าต่อละ เอ้าเดินกลับเองทีน้องเอ้าพี่อย่าทิ้งผมไว้กลางทางแบบนี้ดิพี่โทษทีน้องพี่มีธุระต้องไปพี่ไปละ เอ้าพี่อย่ามาตาม รอผมด้วยโอ้คนดังไปแล้วทุกคนแล้วกูจะต้องเดินกลับแล้วเนี่ยโอ้โหโคตรไกลโอ้พี่อย่ามาตามอ่ะมาทิ้งผมไว้กลางทางอย่างนี้ไม่ดีเลยนะพี่นะไปเดี๋ยวเราไปหาลูกค้าต่อนะครับผมกลุ้มใจจริงๆรักผู้หญิงหญิงก็ไม่สน เรามันคนจนแม่น้ำมนจึงไม่มอง ตอนนี้ก็รอลูกค้าอยู่นะครับผมไม่มีออเดอร์ไม่มีใครโทรมาเรียกให้เราไปรับเลยนะครับผมช่วงนี้ก็เงียบเหลือเกินนะครับก็เดินสำรวจอู่เล่นแล้วกันนะครับผม มันมีกดอะไรดาว มันมีลิฟต์ด้วยเหรอตรงเนี้ยมันมีให้กดดาวด้วยนะครับผม สงสัยมันมีลิฟต์หรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็นอู่นะครับผมอู่ของใครไม่รู้นะครับเพราะว่าผมหาเจ้าของไม่เจอนะฮะ ถ้าหาไม่เจอแบบนี้เดี๋ยวผมจะอิฟเป็นอู่ผมเลยนะครับผมเป็นอู่ช่างอั๋นนะครับผม <laughs> นี่มีอุปกรณ์แต่งรถเครื่องมือนะครับผม ขวดน้ำมันอะไรเต็มไปหมดเลยนะฮะ นะเฮ้ยโทรศัพท์มาพอดีเลยฮัลโหลสวัสดีครับอ๋อได้เลยครับเดี๋ยวผมไปรับครับ มาแล้วครับผมทุกคน มีลูกค้าโทรมาหานะครับผมบอกว่ารถมีปัญหานะครับผมอยากได้รถสไลด์นะครับจัดไปครับลูกพี่เปิดไฟเลนเลย ปึ๊บปั๊บ อ้าวสตาร์ทรถก่อนดิ อ้าว สตาร์ทรถ อ้าวแล้วเมื่อกี้เข้าเกียร์ทำไมมันไม่ติดอ่ะ อ้าวหลอนผมมาหลอนแล้ว <laughs> หลอนแล้วผมเนี่ย ไปครับทุกคน โอ้รถลากผมบอกเลยรถสไลด์ผมนี่บอกเลยว่าแรงแน่นอนครับดู โอ้โหวิ่ง200สุดยอดแต่ความแรงนะครับผมเดี๋ยวจะไปรีบไปรับลูกค้าก่อนเผื่อลูกค้ามีธุระด่วนนะครับผม จะต้องเหยียบมิดเลยนะครับโอ้โหรถสไลด์วิ่ง300 <laughs> สุดยอดในความแรงนะครับผม นี่ยังวิ่งไปต่อได้อีกนะฮะโอ้โหสุดยอดในความแรงครับ ไปได้อีกครับ360ไปแล้ว <laughs> อะไรจะแรงขนาดนั้น แรงเกินไปนะบางทีนะครับผม ไปครับยิงยาวไปครับ รถลูกค้าอยู่ตรงไหนวะเนี่ยอยู่ข้างหน้านี้หรือเปล่า ไปครับยาวไปเฮ้ยเลย เบรกโหเบรกไม่ทัน มีทางเข้าอยู่ด้านหน้านะครับผม เข้าด้านหน้าดีกว่านะครับ เย้โหรถสไลด์ดิฟอะเคยเห็นปะล่ะ ยามาตั้มขับทั้งทีเฮ้ยไม่ใช่เราไม่ใช่ยามาตั้มเราคือพี่อั๋น เดี๋ยวจะหลงนะครับผม <laughs> ไปหาลูกค้าก่อน ลูกค้ารถมีปัญหานะครับผม เฮ้ย ลูกค้าเป็นผู้หญิงซะด้วยโอ้โห my god เดี๋ยว ปึ๊บปั๊บ ปึ๊บปั๊บ ลงจากรถครับไป สวัสดีครับคุณผู้หญิง อะไรเนี่ยน้องแนทโอ้โหสวัสดีครับคุณแนท
สวัสดีค่ะ
เสียงเหมือนผู้ชายเลยนะครับ
ดิฉันเป็นผู้หญิงค่ะ
ไม่ทราบว่ารถเป็นอะไรครับ
รถเป็นยานพาหนะอย่างหนึ่งค่ะ
กูไม่น่าถาม
พอดีรถมันสตาร์ทไม่ติดอะค่ะ ช่วยลากไปหน่อยนะคะ
โอ้ได้เลยครับไม่มีปัญหารู้สึกว่ามุมมองของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะถ้าเป็นมุมมองเจ้าของรถนี่คือเปิดฝากระโปรงอยู่นะครับแต่ถ้าเป็นมุมมองเรานี่แบบว่ามันเป็นรถเฉยๆไม่ได้เปิดฝากระโปรงนะครับผม ก็แปลกดีนะทุกคนไปเดี๋ยวเราเอารถสไลด์นะครับผมมาลากให้ลูกค้าก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวผมหันกล้องดีๆก่อนนะ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บรถสไลด์มา เดินหน้านิดนึง เบรก แล้วก็ถอยหลัง เฮ้ยผม ไม่ค่อยชอบมุมมองกล้องเลยว่ะ มาแล้วครับปุ๊บปั๊บ คุณลูกค้าครับรู้สึกว่ามันจะมีปัญหานะครับคุณลูกค้าปึ๊บล็อกเรียบร้อย โอเคครับผมเอารถขึ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปร้านซ่อมรถที่ใกล้ที่สุดนะครับผม ที่ใกล้ที่สุดรู้สึกว่าจะอยู่ตรงนู้นนะครับผมทางซ้ายมือเนี่ย หรือว่าทางที่เรามานั่นแหละ เดี๋ยวเราจะพาคุณลูกค้าไปที่อู่ก่อนนะครับผมไป เดี๋ยวพาคุณน้องแนทไปแบบว่าซ่อมรถก่อนนะครับผม โอเค แล้วรถเราอย่างซิ่งบอกเลย โคตรซิ่งนะครับผม ไปครับยิงยาว นี่ ไปครับเหยียบ200โอ้โหบอกเลยคุณลูกค้าเสียวแน่นอน <laughs> เป็นรถสไลด์ที่เร็วที่สุดในโลกนะครับผม เร็วขนาดที่ว่า300กว่านะครับ เอา เดี๋ยวน้ำมันจะหมด <laughs> ขับรถเพลินไปหน่อย ร้านน้ำมันอยู่โอ้ยอยู่ตรงอู่พอดี ไป มีปั๊มน้ำมันอยู่ที่อู่พอดีครับไม่ต้องกลัวน้ำมันหมดนะตอนนี้ หรือว่ามันจะหมดก่อนก็ยังไม่รู้เลยนะ โอเค แป๊บหนึ่งนะครับคุณลูกค้าผมขอเติมน้ำมันก่อน เติมน้ำมันแป๊บหนึ่งครับ โอเค ลูกค้าบอกทำไมรถมันสั่นอย่างนี้มันดูเหมือนบักยังไงไม่รู้เนาะ เดี๋ยวขออนุญาตเติมน้ำมันให้เต็มถังก่อนนะครับคุณลูกค้า โอ้รู้สึกว่ารถเรานี้เปื้อนอีกแล้วนะครับผมดู ฝุ่นเฟิ่นอะไรนี่เต็มไปหมดเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของรถอีกรอบหนึ่งนะครับผมที่โดเนทรถมาให้เราได้เล่นกันนะครับ เฟี้ยวฟ้าวมากเลย รถสไลด์วิ่ง200-300นะครับผม โอเคเติมน้ำมันเต็มถังแล้วไป ยาวไป นี่เดี๋ยวเราจะมาตรงนี้นะครับ นี่เอารถลงตรงนี้เลย ปึ๊บปั๊บ แล้วก็ลงไปหาลูกค้าดิ คุณลูก <laughs> ค้าไปอยู่อะไรตรงนู้นล่ะครับเดี๋ยวผมทำการซ่อมรถให้ลูกค้าก่อนนะครับผม รู้สึกว่า ต้องทิ้งรถไว้นะครับประมาณวันหนึ่งนะครับน่าจะเสร็จนะครับคุณลูกค้ารีบหรือเปล่าโอ้ดิฉันรีบมากเลยอะค่ะ ช่วยไปส่งดิฉันที่บ้านได้ไหมคะโอ้โหได้เลยครับไม่มีปัญหาคุณน้องแนทไม่ทราบว่าจะให้ผมไปส่งที่ไหนล่ะครับช่วยไปส่งฉันร้านอาหารในเมืองได้ไหมคะโอ้ได้เลยครับไม่มีปัญหา ได้เลยได้เลยไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวเชิญขึ้นรถผมได้เลยนะครับผม รับรองว่ารถสไลด์คันนี้ส่งถึงที่อย่างปลอดภัยแน่นอนนะครับไปคุณลูกค้าครับเชิญวิ่งขึ้นรถได้เลยครับ นี่เดี๋ยวเราไปส่งน้องแนทก่อนนะครับผมน้องแนทให้เราไปส่งที่ร้านอาหารนะครับไปร้านอาหารมันอยู่ตรงไหนวะ ไหนวะอ๋อในเมืองนะครับผม อยู่ในเมืองเลย ไม่ใช่เมืองเลย อยู่ในเมือง เราจะต้องขับรถเข้าเมืองนะครับผม ไปครับยาวไป โอ้รถเรานี่มันแรงจริงๆ สุดยอดแห่งความแรง นั่งรถผมเป็นไงบ้างครับคุณน้องแนท รู้สึกว่ารถคุณวิ่งแรงจังเลยนะคะ โอ้แน่นอนอยู่แล้วครับผมนี่รถจาก FC ผมเองอะ วิ่งแรงโคตรๆบริการ24ชั่วโมงครับผม เดี๋ยวมุมกล้องมันจะไม่หันอย่างงี้วะเนี่ยเดี๋ยว พาลูกค้าตายแต่มั้งกูเนี่ยหันมุมกล้องดีๆก่อน โอเค ไปเดี๋ยวเราจะเข้าเมืองกันนะครับผม ไปยิงยาวไป ไอ้ปลดล็อก achievement อะไรวะเนี่ย You have repair your อะไรไม่รู้5ครั้งนะครับผม ซ่อมรถไป5ครั้งใช่ไหมได้ achievement ใหม่มานะครับผม ไปครับยิงยาวเดี๋ยวไปส่งลูกค้าก่อนนะครับ หลังจากส่งลูกค้านี่ผมว่าเอารถไปล้างบ้างก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย เอาไปล้างแบบว่าฝุ่นมันเยอะ <laughs> เดี๋ยว <laughs> คุณลูกค้าไม่เป็นไรใช่ไหมครับ ไม่เป็นไรค่ะคือเมื่อกี้ถนนมันลื่นนิดนึงนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะต้องออกด้านขวามือนะครับคือผมขับรถนิ่มไปใช่ไหมครับคุณลูกค้า นิ่มกับผีสิแหกโค้งเกือบตาย เดี๋ยวผมจะค่อยๆไปนะผมไม่รีบแล้วนะคุณลูกค้าครับ เดี๋ยวคุณลูกค้าจะเกิดอุบัติเหตุซะก่อนนะครับผม คุณลูกค้าไปตรวจเช็คที่โรงพยาบาลก่อนดีไหมครับ เผื่อแบบว่าหัวล้างข้างแตกช้ำนงช้ำในอะไรแบบเนี้ย ก็ดีนะคะเดี๋ยวผมพาไปโรงพยาบาลก่อนแล้วกันนะครับผม นี่พาแวะโรงพยาบาลก่อนทุกคน โรงพยาบาลอยู่แถวนี้ ไหนว่าโรงพยาบาลเมื่อกี้เห็น มีขีดแดงๆอยู่นะครับผม เข้าไปในนี้เหรอโอเค ไปครับไปครับ พามาเข้าโรงพยาบาลก่อนนะครับผม ตรวจเช็คดีว่า ร่างกายบอบช้ำหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวพาลูกค้าไปหาหมอก่อนนะครับผม แล้วครับตอนนี้เราก็ให้ลูกค้าแบบว่าวิ่งไปหาหมอนะครับ หมออย่าว่าแต่หมอเลยไม่มีคนสักคน <laughs> โรงพยาบาลทำไมมันเงียบขนาดนี้ นี่มันเมืองซอมบี้หรือเปล่าไม่มีคนเลยวะ หรือไม่มีคนเลยครับผมแล้วก็จะหาหมอไงวะเนี่ย <laughs> หมอไม่อยู่อยู่แต่พัดลมเนี่ย พัดลมหมุนอยู่นะแต่เป็นคนไม่อยู่เนี่ย สงสัยหมอไปแล้วไปพักเที่ยงเนี่ยครับผม หมอไม่อยู่เช็คไงดีวะเนี่ย เดี๋ยวผมเช็คให้ก็ได้ไหมครับคุณลูกค้าครับ โอ้หมอไม่อยู่นี่ครับผม มาเดี๋ยวผมไปส่งลูกค้าดีกว่าไปครับ ส่งลูกค้ากัน เดี๋ยวเราจะไปส่งลูกค้าในเมืองนะครับผม รู้สึกว่าจะเป็นร้านอาหารข้างหน้าเรานี่เองนะครับ ไปยิงยาวยิงยาว ในเมืองก็ไม่มีรถเลยนะ ทำเป็นเล่นไปเอาฝ่าไฟแดงนะกู <laughs> ฝ่าไฟแดงไปแล้ว เดี๋ยว เลี้ยวมาผิดเลี้ยวมาผิด ครับคุณลูกค้าครับผมมาส่งถึงที่บอกเลยว่าปลอดภัย ปลอดภัยกับผีสิ <laughs> โอเค มาแล้วครับถึงที่หมายปลายทางเรียบร้อยนะครับผมอ๋อสงสัยคุณน้องแนทเขาทำงานที่นี่หรือเปล่านะครับผมเขาเลยให้ผมมาส่งที่นี่นะ เออสงสัยน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับผม เฮ้ยลองซื้อดีไหมทุกคนเมื่อกี้เท่าไหร่นะ20,000นะ เอาตังค์20,000ไปทำอย่างอื่นดีกว่านะครับผม เอาตังค์20,000ไปซ่อมรถก่อนดีไหม เอารถไปซ่อมก่อนร้านซ่อมรถอยู่ด้านหน้านี่เองนะครับผมเข้าทางไหนวะเนี่ย เอารถผมไปซ่อมก่อนนะ รถเรารู้สึกว่าจะ เละตุ้มเป๊ะมากเลยตอนนี้ เห็นสาวเป็นไม่ได้เลยนะทุกคน นี่เข้าไปซ่อมเข้าไปซ่อมก่อน ไหนวะร้านซ่อมมันเข้าทางไหนวะเนี่ย เอา มันอยู่ทางไหนวะร้านซ่อมรถ นี่ service ตรงนี้ ชวบเข้าไปครับ ซ่อมรถเรียบร้อย เดี๋ยวเราซ่อมยางด้วยซ่อมยางด้วย ซ่อมยางด้วยซ่อมยาง โอเคซ่อมยาง 3,000 นะครับผม ซ่อมยางรู้สึกว่าจะแพงเหลือเกินนะ รถเราที่มันแรงจริงว่ะทุกคน สุดยอดในความแรงเนี่ยครับ ไปกลับอู่กันดีกว่าเอ้ยผมกลับอู่ในเมืองดีกว่ามั้ยจริงๆอู่มีเยอะมากเลยนะครับผมในเมืองนี่คือแบบ มีหลายอู่มากอะทุกคนครับอู่มีค่อนข้างเยอะนะครับผมเนี่ยฝั่งตรงข้ามก็มีอู่หนึ่งนะทุกคนอ้าวเฮ้ยบัก เนี่ยมีอู่เล็กๆอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ อ๋อเฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าวในเมืองอู่เยอะมากนะครับผม เดินเล่นข้างในนิดนึงนะ มีอะไรกินบ้างเนี่ย ขนมซื้อได้ไหมเนี่ยคนขายก็ไม่อยู่ด้วยเอ้ยเมืองร้างเปล่าวะเนี่ย ไม่มีคนขายของ อุ้ยรถตำรวจ อยากขับรถตำรวจจังเลยอ่ะสงสัยผมต้องไปสอบเป็นตำรวจแล้วทุกคนสงสัย part หน้าผมเป็นตำรวจดีกว่าวะนะ ไปคอยจับพวกรถซิ่งดีกว่านะทุกคน <laughs> หรือไม่ก็มาเล่นเป็นรถขนส่งน้ำมันดีกว่านะเออว่าไปมันมีเทรลเลอร์ต่อรถได้เปล่าวะเนี่ย ไม่น่าจะได้นะผมเห็นมีหัวลากนะแต่มันไม่น่าจะต่อเทรลเลอร์ได้นะครับผมถ้าต่อเทรลเลอร์ได้นี่โอ้กลายเป็นเกมอันนี้เลยนะเกม Euro Truck Simulator แบบเวอร์ชั่นมือถือได้เลยนะครับผม เฟี้ยวฟ้าวนะครับผมอ่ะวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมมาเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบแนวนี้ก็ฝากกดไลค์กันสักนิดนึงนะครับผมอยากให้ผมเล่นแนวไหนก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับผมบ๊ายบาย